สวัสดีทุกคนนะครับกลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเรื่องราวในโลกวันพีชโดยที่เนื้อหาที่เราจะมาคุยกันในวันนี้นี่ก็จะเป็นเรื่องราวนะฮะเกี่ยวกับสปอยในตอนล่าสุดที่ว่าหนวดดำและคุมะพวกเขานั้นมีความเกี่ยวข้องกันนั่นคือในตอนล่าสุดเนี่ยสปอยนั้นก็ได้มีการบอกมาแล้วนะว่าคุมะเขานั้นเป็นคนที่ช่วยหนวดดำและก็แม่ของเขาในการใช้ความสามารถพลังผลปีศาจส่งพวกเขานั้นไปที่อื่นเพื่อหนีไปจากกอดวาเล่ซึ่งในตอนนั้นหนวดดำนั้นก็จำความได้แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเหตุการณ์นี้นี่ก็เลยกลายเป็นเหตุการณ์สำคัญที่ว่าหนวดดำนะฮะเขานั้นเป็นหนี้บุญคุณคุมะตั้งแต่วัยเด็กซึ่งก็แน่นอนนะว่าการที่คุมะนั้นมีความสามารถแบบนั้นเนี่ยมันก็เหมือนจะเป็นการปูมาตั้งแต่แรกนะคุมะเขานั้นจะเป็นคนช่วยเหลือเราผู้คนที่อยู่ที่นั่นให้รอดตายใช่ไหมฮะ แล้วการที่ในตอนล่าสุดนั้นได้มีการยืนยันเรื่องราวพวกนี้เนี่ยมันก็เลยกลายเป็นเรื่องราวประเด็นที่มันน่าสนใจนะว่าทำไมอาจารย์โอดาเขานั้นต้องปูเรื่องราวให้หนวดดำในวัยเด็กเป็นหนี้บุญคุณชีวิตคุมะอะไรแบบนี้ เพราะว่านี่ก็อาจจะเป็นเรื่องราวที่มันน่าสนใจนะว่าหนวดดำเนี่ยมันอาจจะมีฉากที่เขานั้นมาทดแทนบุญคุณคุมะหลังจากนี้ก็เป็นได้นะฮะ เพราะว่าถึงแม้ว่าหนวดดำนั้นจะดูเป็นตัวร้ายและก็ดูขี้โกงขนาดไหนก็ตามเนี่ยแต่ว่าการที่คุมะนั้นช่วยแม่ของเขาแล้วเขาไว้ในวัยเด็กผมคิดว่ายังไงหนวดดำนั้นก็ไม่น่าจะลืมบุญคุณครั้งนี้แน่นอน และที่น่าสนใจนั่นคือในตอนที่คุมะเขานั้นอยู่กับบอนนี่ซึ่งบอนนี่เนี่ยก็อยู่กับพวกลูฟี่ที่เอลบาฟแล้วเนื้อหาในภาคเอลบาฟนั้นก็จะเป็นฉากการย้อนอดีตที่มันได้พูดถึงกอดวาเล่และก็เรื่องราวในตอนล่าสุดใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นจากเรื่องราวพวกนี้มันก็เลยดูเชื่อมโยงกันว่ามันเนี่ยจะเป็นเหตุการณ์และก็เรื่องราวที่ว่าคุมะจะเป็นกุญแจสำคัญที่ทำให้เนื้อหาในอนาคตหลังจากนี้เนี่ยมันจะทำให้หนวดดำเขาน่ะจะได้มีการมาต่อสู้ท่านอิมที่มาที่เอลบาฟเพื่อช่วยเหลือบอนนี่และคุมะเพื่อเป็นการตอบแทนบุญคุณอะไรแบบนี้ก็เป็นได้ เพราะว่านอกจากบุญคุณที่คุมะได้เคยช่วยเขาไว้เนี่ยมันก็ยังมีเรื่องราวเกี่ยวกับความแค้นที่เผ่ามังกรฟ้าอสูรเทพและก็ท่านอิมได้มีการโจมตีครอบครัวของเขาและก็ในตอนล่าสุดเนี่ยท่านอิมนั้นก็ได้เปลี่ยนซีเบะให้กลายเป็นร่างปีศาจเพราะฉะนั้นก็จะได้เห็นว่าจากเรื่องราวพวกนี้เนี่ยนอกจากเรื่องราวบุญคุณนั้นก็จะมีเรื่องราวความแค้นที่มันทำให้มีโอกาสสูงมากที่หลังจากนี้หนวดดำเขานั้นจะได้มีการปะทะและก็ได้ต่อสู้ท่านอิมอะไรแบบนี้ แต่ว่าอีกหนึ่งเหตุผลที่ไม่น่าสนใจที่อาจจะทำให้หนวดดำเนี่ยเขาน่าอาจจะได้มีการร่วมมือกับพวกลูฟี่ชั่วคราวในการต่อสู้ท่านอิมนะฮะนั่นก็เพราะว่าเนื้อหาสปอยในตอนล่าสุด มันมีการพูดถึงเรื่องราวที่ว่าซีเบกเขานั้นคิดนะว่าเดวิโจในอดีตที่เป็นต้นตระกูลของเขาเนี่ยอาจจะเป็นกษัตริย์ในอดีตและการที่พูดถึงกษัตริย์ในอดีตมันก็แน่นอนนะว่าเรื่องราวแรกที่เราจะได้มีการนึกถึงเนี่ยนั่นก็คือเรื่องราวของเรา20กษัตริย์ที่ได้มีการร่วมมือกันจัดการจอยบอยอะไรแบบนี้ซึ่งในตอนนั้นก็จะมีเรื่องราวที่ราชินีลิลลี่เนี่ยกลับไปที่อาราบาตาและก็ได้หายตัวไปใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นการที่บอกนะว่าเดวิโจนนั้นเป็นโจรสลัดในตำนานเนี่ยมันก็อาจจะเป็นเรื่องราวที่ว่าเดวิโจนเขาน่าจะเป็นเหมือนกับราชินีลิลลี่ที่ได้หายตัวไปแล้วถูกท่านอิมได้จัดการอะไรแบบนี้ หรือแม้กระทั่งเดวิโจนในอดีตเนี่ยเขาน่าจะเป็นกษัตริย์ของอาณาจักรโบราณที่ได้มีการพ่ายแพ้ให้20กษัตริย์อะไรแบบนี้ก็เป็นได้นะฮะเพราะว่าการที่บอกว่าเป็นกษัตริย์ในอดีตเนี่ยมันก็มีโอกาสจะเป็นกษัตริย์ของอาณาจักรโบราณเหมือนกัน เพราะว่าในตอนที่แล้วเนี่ยก็จะมีเรื่องราวที่ซีเบกเขานั้นได้มีการพูดไว้เกี่ยวกับคำสัญญาในอดีตแล้วท่านอิมเนี่ยก็ได้มีการบอกนะว่าจากคำสัญญาพวกนั้นเนี่ยมันคือเหตุผลที่ทำให้พวกซีเบกพวกเขานั้นต้องหายไปจากโลกใบนี้ และคำสัญญานั้นก็จะเป็นจุดเชื่อมโยงนะตระกูลเดวี่เนี่ยพวกเขานั้นจะเป็นกษัตริย์ที่อยู่ฝ่ายจอยบอยแล้วก็ได้มีการสัญญาว่าจะช่วยเหลือจอยบอยที่ได้มีการกลับมาอีกครั้งอะไรแบบนี้หรือเปล่า เพราะว่าเราก็จะเห็นว่าวาโนะสุนิชาเอลบาฟแล้วก็อีกมากมายที่ได้มีการเฝ้ารอนิกาและก็จอยบอยได้กลับมาใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นก็เลยน่าสนใจนะความสัญญาตระกูลเดวี่มันคือการที่พวกเขานั้นสัญญาจะมาช่วยจอยบอยในอนาคตหลังจากนี้หรือเปล่าเพราะว่าถ้าเกิดพวกเขานั้นสัญญาแบบนั้นมันก็จะไม่น่าแปลกใจที่พวกเขานั้นจะถูกจัดการในระแบบนี้ ซึ่งในตอนนี้ลูฟี่เนี่ยก็จะเป็นจอยบอยและก็นิกาที่กลับมาเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าคำสัญญานั้นเป็นแบบนั้นนั่นก็จะหมายความว่าอีกหนึ่งเหตุผลที่หนวดดำจะมาร่วมมือกับลูฟี่นะฮะนั่นก็คือเรื่องราวที่ว่าหนวดดำเนี่ยจะได้มีการมาทำตามสัญญาตระกูลเดวี่อะไรแบบนี้ แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องราวนั่นคือถ้าเกิดเดวี่โจนเนี่ยเขานั้นคือคนเดียวกับจอยบอยในอดีตนั่นมันก็จะหมายความว่าคำสัญญาจากอดีตมันอาจจะเป็นคำสัญญาที่บอกนะว่าจอยบอยนั้นจะได้มีการกลับมาอีกครั้งแต่ว่าก็แน่นอนนะว่าในตอนนี้ตระกูลดีเนี่ยมันก็มีอยู่มากมายเต็มไปหมด แต่ว่าถ้าเกิดตระกูลเดวี่นั้นสัญญานะว่าจะกลับมาอีกครั้งในฐานะจอยบอยเนี่ยนั่นก็หมายความว่าหลังจากนี้หนวดดำนะฮะเขานั้นกะจะมาชิงความสามารถของปีศาจจากลูฟี่เพื่อที่เขาเนี่ยจะได้รับความสามารถในกาแล้วก็เป็นจอยบอยที่กลับมา แต่ว่าก็แน่นอนนะว่าหนวดดำเนี่ยเขานั้นเป็นเจ้าแผนการอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเขาเนี่ยอาจจะไม่ได้ร่วมมือกับลูฟี่ในการจัดการท่านอิมโดยตรงนะฮะ แต่มันอาจจะเป็นเหตุการณ์ที่ว่าหนวดดำเนี่ยเข้ามาซ้ำท่านอิมในตอนที่กำลังต่อสู้กับลูฟี่และในตอนที่ท่านอิมพ่ายแพ้เนี่ยหรือว่าท่านอิมนั้นหนีจากไปหลังจากนั้นมันก็อาจจะมีศึกการต่อสู้ครั้งใหม่นั่นคือศึกการต่อสู้ด้วยหนวดดำเนี่ยจะมาชิงความสามารถผลปีศาจไปจากลูฟี่อะไรแบบนี้ เพราะว่าสุดท้ายแล้วก็แน่นอนนะว่าหนวดดำและก็ลูฟี่เนี่ยพวกเขาเนี่ยก็น่าจะได้ต่อสู้กันหลังจากนี้แน่นอนใช่ไหมฮะ แต่ว่าจากเนื้อหาในตอนล่าสุดและคำสัญญาก่อนหน้านี้เนี่ยมันน่าสนใจนะว่าเรื่องราวพวกนี้จะเป็นการปูทางให้กับลูฟี่และก็หนวดดำเนี่ยพวกเขานั้นจะได้มีการร่วมมือกันชั่วคราวในการต่อสู้ท่านอิมหรือไม่ยังไงเรื่องราวพวกนี้เราคงต้องมารอลุ้นแล้วก็รอดูกันต่อไปนะฮะ โอเคและนี่ก็จะเป็นเนื้อหาและก็เรื่องราวทั้งหมดที่เราจะได้มาคุยและก็วิเคราะห์กันในคลิปนี้ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ช่องเราส่วนวันนี้พอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ